คุณรู้หรือไม่ว่าขี้แล้วไปไหน จะกำจัดอย่างไร และเป็นหน้าที่ใคร
ยาวๆ เยอะ
หลายคนไม่รู้อุจจาระหรือสิ่งปฏิกูลที่ถูกขับถ่ายออกจากร่างกายมนุษย์ วันหนึ่งปริมาณน้ำหนัก 150 กรัมต่อคนต่อวัน ประเทศไทยมีประชากรประมาณ 75 ล้านคน ถ้าคูณปริมาณขี้ในแต่ละวันเท่ากับ 11,250,000 ตันต่อวัน
หนึ่ง สอง สาม
โอ๊ย เฮ้ย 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 โอ๊ย
แล้วขี้ไปไหนรู้หรือเปล่า
เออ แล้วขี้ไปไหนอะ
โดยทั่วไปจะขับถ่ายลงสู่บ่อพักสิ่งปฏิกูลตามบ้านเรือน แต่ถ้าเต็มก็ต้องเรียกใช้บริการดูดซ่วมของทางภาครัฐหรือเอกชน ดูดแล้วไปไหนรู้ปะ ถ้ามีสถานที่บำบัดก็เข้าสู่ระบบกำจัดของเสียของโรงงาน แต่ถ้าไม่มีก็ทิ้งตามที่รกร้าง ทิ้งตามสวนยาง ไร่นา พื้นที่ว่างเปล่า ทำให้เกิดโรคมลภาวะเป็นพิษ เป็นที่สะสมของเชื้อโรค ไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และหนอนพยาธิ ไม่ต้องกังวล ในประเทศไทยมีแหล่งกำจัดสิ่งปฏิกูลที่ถูกต้องตามสุขลักษณะร้อยละ 16.01 ส่วนที่เหลือกว่าร้อยละ 80 มีการกำจัดที่ไม่ถูกต้อง
มันจะพอเหรอครับ
ขณะนี้ทางหน่วยงานภาครัฐ ร่วมจัดสร้างโรงงานสถานที่กำจัดสิ่งปฏิกูลของเสีย ให้เพียงพอครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อศักยภาพในการกำจัดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเพื่อสุขอนามัยที่ดี สิ่งแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัยครับ